สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากที่กลุ่มเยาวชนปลดแอก ได้มีการนัดหมายรวมตัวเพื่อจัดการชุมนุมในวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการที่นัดกันเนี่ยนะครับจะเดินไปที่พระบรมมหาราชวัง หลายคนนั้นก็คาดการณ์ว่า นี่การดำเนินการของกลุ่มเยาวชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรวมถึงกลุ่มม็อบราษฎรนั้นเนี่ยกำลังคิดอะไรกันอยู่ ในการที่จะดำเนินการในลักษณะแบบนี้หลายฝ่ายนั้นก็เตรียมการในการที่จะรับมือ นะครับกับบรรดากลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้ซึ่งแน่นอนครับกลุ่มคนที่จะรับมือนั้นก็เป็นกลุ่มที่รักและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด ล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับจากทางด้านพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับโดยทางด้าน คุณหมอเหรียญทองนั้นเนี่ยนะครับก็ บอกว่าในวันที่เจ็ดสิงหานี้ต่อต้านกลุ่มม็อบขยะที่มุ่งจะทำชั่วขู่บุกพระบรมมหาราชวังด้วยการเชิญชวนมาร่วมโบกธงชาติขับไล่เสนียดจันไรและเป็นจิตอาสาทำความสะอาดโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีตั้งแต่เวลาตอน สิบโมงเช้าไปจนถึงตอนเที่ยงนะครับที่อาคารคลังสินค้าสี่ดอนเมืองพลังความดีปกป้องสถาบันนี่ครับคุณหมอเหรียญทองนั้นเคลื่อนไหวนะฮะ เคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็คือจะใช้ความดีนั้นเนี่ยนะฮะขับไล่เสนียดจันไรเป็นจิตอาสาช่วยกันดูแลโรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วย องค์กรเก็บแผ่นดิน องค์แฮชแท็กภาคีประชาชนปกป้องสถาบัน แฮชแท็กเชียร์ลุงแฮชแท็กบิ๊กแดงแฟนเพจนะครับนี่ฮะ ก็ใครที่ว่างนะครับในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับก็ไปรวมตัวกันที่โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินเพื่อทำความดีทำความสะอาดนะครับ โรงพยาบาลสนามเวลา สิบโมงเช้าไปกันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับสิ่งที่จะต้องทำการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยนะครับเราสามารถที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีได้แต่อย่าละเลยในเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งเวลานี้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์นะครับบุคลากรสาธารณสุขนั้นกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะปกปักรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนให้รอดพ้นจากมัจจุราชที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า ดังนั้นพวกเราทุกคนก็อย่าสร้างความลำบากให้กับหมอพยาบาลไปมากกว่านี้การที่จะไปไหนต่อไหนก็ตามนั้นสิ่งที่เราจะต้องพึงระลึกเสมอก็คือว่าการ รักษามาตรการสาธารณสุขสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สิ่งเหล่านี้เราควรเน้นย้ำกันเอาละครับดังนั้นเวลานี้พลังเงียบต่างๆนั้นเริ่มที่จะเคลื่อนไหวออกมาปกป้องออกมาต่อต้านกลุ่มม็อบปลดแอกที่คิดการไม่ดีไม่ร้ายกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะนัดรวมตัวไปบริเวณพระบรมมหาราชวังก็ ติดตามต่อกันนะครับว่าสถานการณ์ในวันเสาร์นี้จะเป็นอย่างไรครับ